สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาใส่บาตรนะคะ ที่บ้านโคกนะคะ มากับน้องเฟิร์นนะคะหลานสาวค่ะ แล้วก็ นี่คือ พระที่ออกบิณฑบาตเนาะ ก็มีหก รูปด้วยกันนะคะ จริงๆแล้วก็มีหกเจ็ด มีเจ็ดรูปแต่ว่าวันนี้มีแค่ หกนะคะอีกองค์หนึ่งคงไปทำภารกิจนะคะ ค่ะนี่คือหมู่บ้านโคกนะคะ ตำบลบัวค้ออำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะคะ เราเข้าไปว่า
ไหนจะสองร้อยพ่อ
นี่ค่ะวันนั้นที่มานะโอ้ฝนตกมาจอดตรงนี้ละเฟิร์น นั่นมาแบบ ค่อยๆคานมาโน่นน้ำท่วม ทุกคนคะนอกจากมาใส่บาตรแล้วนะคะก็จะพา ชมนะคะบรรยากาศในบ้านโคกนะคะ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่เนาะ กว่าร้อยสองร้อยปีเนาะ ค่ะเป็นหมู่บ้าน บ้านย่าบ้านพ่อเนาะ ไปซอยไหนก็ได้นะลูก ซอยนี้ไปตรงนั้นก็ได้ไปเดินไปกระดูกแล้วไปเข้าตรงนั้นก็ได้ไปนู่นตรงไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเอาเหรอ
รถต้องหลุม
เอาเหรอ
รถต้องขูด สองรอบแล้ว
มันต่ำนะ ไปยกพื้น
เพราะว่าจะต่ำแล้วถมถนนว่าถมได้เห็นอยู่บ้านเนี่ยจึกลงเลยสิอยู่บ้านน้องหินตลกมากเลยแทนที่จะสโลไปไกลไกล ถมทีจึกลงทีมือ
เออ ขนาดมาตินยังสโลเลยนะ บรรยากาศคุณผู้ชม ยามเช้าเช้า จะไปดูนาไหม
บอกว่าครับ
ไม่ต้องไป
ไปซอย
มันจะไปดู
ก็จะต้องเห็นขับคุณอยู่เราอยู่กับบ้าน
เออยังทำเหมือนกัน ไปเรียก
นี่ปะเพิ่นเฮ็ดที่นี่
ใช่ใช่ลง
ซื้อน้ำเพิ่นมันขายป่ะนี่ เพิ่นไปส่ง
ไม่มันก็ ต้องสั่งแต่ถ้าอยากถ้ายังทำไม่เสร็จ นี่เรียวตรงนี้ นี่คนนี้ก็เอาวัวนะคะคนนี้ก็เอาวัวไปเลี้ยงนะคะ ไปนานะคะทุกคน บรรยากาศ วันนี้นะคะยังเช้าอยู่นะคะ เวลาก็หกโมงครึ่งนะคะตอนนี้นะคะ
เพิ่นมาอยู่น้ำน้ำ
เออเขาเขาอยู่อยู่ที่นาแล้วก็ปลูกอะไรเขียวไปหมดเลยเพราะมีน้ำมีมีน้ำ ปลูกแตงปลูกอะไร ขาย อันนี้เป็นซอยที่ออกมาอีกซอยหนึ่งนะคะจากหมู่บ้านค่ะที่จะไปนานะคะตอนเป็นเด็กก็เดินนะคะเดินไปนู่น จะไปถึงขาลากไปนาไกล อยู่ไกล ซอยนี้ วัวด้วยตรงไปนะตรงไป คุณผู้ชมนี่เป็นเป็นอีกทางหนึ่งซอยหนึ่งก็ยังเป็นสวนอยู่ตรงนี้ บ้านคนยังไม่ขึ้นทั้งหมดเลย โอเค นะคะกำลังเอาวัวนะคะ ออก ไปเลี้ยง
นี่นี่ตัวพวกนี้ดื้อค่ะดิสองตัวนี้
มันโดนใส่
สามตัวนี้
ใส่เมาส์ใช่ไหม
อืมดื้อหลาย
ใส่แมสใส่แมส
ใส่แมสกันโควิด
หากินนี่อย่างคนนั่นน่ะ อันใส่เรามันกินไม่ได้บ่ได้ อืมเดี๋ยวค่อยจะเอาออก
ดื้อค่ะ
อันนี้ก็รถธนาดลเนี่ยจอดด้วยกัน จอดได้ยังไงนี่อีกค่ะอีกคันหนึ่งจอดไกลเลย โอเคก็โชว์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะไป บ้านของญาติเนาะ บ้านป้านะคะทุกคน
สองทีเบอร์
แออัด บ้านโคกอะเพราะว่าชุมชนเก่าอะ ให้ย้ายไปแล้วเขาก็ไม่ย้ายหรอกเขารักบ้านเกิด มันใส่บ้านผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าเนี่ย ได้ไหม
เห็นว่าเห็นว่าขึ้นมาได้ดิต้องได้ยางเอาดิ
อืม
แต่เป็นซอยเป็นซอยคนข้างใน
อืม
เฮ็ดแต่ลบเป็นซอยคือเป็นหน้าบ้านเดียว บ้านตุก
อืมตรง
นึกว่าซอย
ไม่ใช่เลี้ยวตรงนั้น
ว่าแท้สิรถเขา
แม้แต่หน้าบ้านก็ทำให้สวยกว่านั้นหน่อย มันมีปลูกไผ่นั้นลำบากที่จะปลูกนั้นดูบ้านหลังนี้สิ ถมขึ้นบักสูงได้หรอ
ถมสูงกับสูงเนี่ย
เออสูงบักสูงแล้วก็
สูง
แล้วก็ขึ้นไปอีกสูงไปอีก บ้านหลังนี้ เออทำไม่นั่นเลย เออทำไม่อะไรนะ ดินอ่ะ
คนก็จะนั่งขายอยู่หน้าบ้าน
เอาเอาลงไปอีกเพื่อน เพื่อนเพื่อน ลงไปใส่อีกรอบ แล้ววิดีโออีกรอบนะ
เอออะไรเพื่อนพระเพื่อนจะว่า พวกนี้ว่าเหตุจากเสียเพื่อเสียแล้ว เพื่อนหลัดพระองค์นี้แพงเหลียวเมื่อกี้เพื่อเสียแล้วคัดไป อีกแล้ว
อามรำคาญเด้อประมาใส่ไห่อะไรนี่
ลงไปถ่ายแล้วอีกเหรอไปติดจอดไทย
เออแม่นผู้ชมก็เห็นพระอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ พระบ้านโคกนะคะ องค์น้อยๆไม่สะท้อนทางกัน
ใช่แหละเพื่อนเห็ดไม่ไป
แสดงว่าแสดงว่าคนเดินมาช่วยนี่
เพื่อนเห็ดไม่ไปละ
เฮ็ดยัง
เงี้ยยาย ทางใด ฮะ
เพราะนี่แหละ
ซอยนี่แหละแต่ว่าเงี้ยหลังใดเพื่อนเห็ดไม่ไปสิ
อันนี้ อันนี้เขาไปเขาไปตรงนี้ เออเลี้ยวซ้าย
อันเดียวขวา
เลี้ยวซ้ายแล้วยาวก็ได้ขึ้นไปได้
เออ
สัญญาเขาลงไปลงลงไป stop stop turn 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 ไปทางนี้ไปทางนี้เปิ้ลลง เออมันไล่ไปเลย
เขา
โอ้ มันไม่ใช่ไม่ใช่ตรงไปเลย ตรงไปตรงตรงไปตรงไปไปเข้าอีกทางหนึงนี่แหละตรงนี้แหละถนนอันนี้แหละไอ้ที่มาน่ะเหมือนคลองเลยนะธนดลน้ำน้ำนะน้ำมาอย่างแรงนะ
ฮะ อันนี้บ้านเขาเจ้าคือมีสิทธิ์แต่เฮ็ดอันหลังคาขวางถนนคือ
หลังคาขวางถนนอย่าง
ญาติพี่น้องกันบ่
สิบ อืมไม่เรื่องของเขาช่างเถอะไอ
แม่นญาติพี่น้องกัน
เขาตกลงกันนั่นแหละ ไอ
มันเป็นศูนย์นั่น
ศูนย์ประชุมนะ
ประชุมนะที่จังมาเมื่อ
นี่นะน้ำมาอย่างเงี้ยเลยอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนคลองเลยอ่ะโอ้โหก็จอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
คุณหลวงตาถ้ายังมีรถบิณฑบาตส่วนตัว
อ๋อ คนละวัดหรือเปล่าเนี่ย
แม่น สงสัยย่างบ่ได้
คนละวัด ค่ะ
แต่ว่าค่อนข้างว่าง
หลวงตาเป็นคนละวัดใช่ไหมอืม มาบิณฑบาตผู้ชมมันชมบรรยากาศนะคะ ยามเช้าของบ้านโคกนะคะ ทุกคน คืออากาศก็สดชื่นนะคะเนี่ยเออเราไปเข้าซอยนี้แหละ ซอยวัดนี่แหละลูก แสดงว่าเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวผิดซอยนะเมื่อกี้
ออก
เออ เลี้ยวผิดซอย อ่าเลี้ยวอารุณจำซอยได้อยู่เนาะนี่แหละเลี้ยวเนี่ย ไปถึงนี้แล้ววัดบ้านโคกนะทุกคน เดี๋ยวขับมาเดี๋ยวค่อยไปไปไปดูธาตุไปไหว้ธาตุ ไอ้ ที่สั่งให้ช่างทำทำชื่อให้นะทำชื่อเขียนไว้นะไม่มีคนเขียนนะ ธาตุนะ มีแต่คนเอามรดกแต่ไม่มีคนทำอะไรเลย เอาไปเฉยๆเอาไปไว้แบบ แต่ว่าไม่ทำอะไรเลย นี่เราสาซอยบ้านโคกบ้านโคกเพื่อนเรา
ขึ้นได้บ่บ่ขึ้นบ่ได้มั้ง
ขึ้นไม่ได้ก็จอดตรงนี้ก็แหละโอเคแล้วเราจะลงไปนะทุกคน
จอด อืมถนนขึ้นบ่ได้ดอกจั่งซี้
ไปบ้านป้านะคะ ทุกคนโอเคเดี๋ยวปิดปิดวิดีโอก่อนนะ ทุกคนนะที่เรามากันนะคะนี่โชเฟอร์นะคะเอาจอดแอบไหมลูก
แบบนี้แหล้วฟังนี่
เออแอบตรงนั้นกันนะ โอเคแล้วก็น้องเฟิร์นนะคะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ
ที่ว่าไปสวนกับไข่เด้อ
เราลงค่ะ